สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนิชาพุ่มชื่น ชื่อเล่นชื่อส้ม อยู่บ้านทองสมศักดิ์จังหวัดสุโขทัยค่ะ บ้านทองสมศักดิ์อะคะ คือ บ้านที่ร้านเรารับทำเงินทำทอง จุดเด่นของที่ร้านก็คือ รับทำสร้อยเงินสร้อยทองนะคะ ตอนนี้ที่ร้านก็จุดเด่นก็คือกำไลพิกุล กับสร้อยคอพิกุลนะคะแรงบันดาลใจมาจาก เครื่องสังคโลก เพราะที่ร้าน บรรพบุรุษนี้ได้ทำกิจการเกี่ยวกับสังคโลก แล้วเราก็ได้ดูจากเครื่องสังคโลกมาผลิต เป็นสินค้าของที่ร้าน ตอนนี้เราได้ทำแหวนปอกมีดลายเครือวัน ลูกค้าที่เหมาะสมกับแหวนวงนี้ ประเภทลูกค้าสไตล์ที่เป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานนะคะ โครงการนี้ก็เหมือนให้หนูได้เรียนรู้กับได้ประสบการณ์ในการเข้ามา present งานและได้ วางแผนงานเข้าโครงการได้ค่ะ จากที่เคยที่แบบอยู่ของเราไม่เคยออกไปไหนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ